มันเนสีปิจัยฮาคมมมิวิตอิลิซาเนาะอ่าท่ทดสอบหะเสื้อสอาสตกข้างเนาะอยู่ในเ okay. ืิดทญาหารเนาะ This is Dr. Isa. ตัวนี้. Doctor. นะครับ Yeah. It it, it has an extra step. Mm -hmm. do, do the sample extract uh, to this <coughs> <coughs>

เครื่องวิจัยอีซาเน,ะนาะปีาวดสอบสารตกะกองเนาะดูอาอันนี้เป็นขั้นตอนเกียมเมทานอลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้เป็นเอาเคี่มหาอ่อยขั้นตอนเกี่มโซเวนนียต่อยเนาะ เราจะกองปริมาณเมทานอนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้เนเกี่ยมหาห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะเราจะสั่งเมทานอลอยู่สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรน่ติมน้ำกันใส ล5 0มิลลิลิตรเนาะตอนนี้ใส่น้ำกันนะเนาะได้หาลมิลลิลิตรเนาะ หลังจากเกียมโซเวนเมทานอน70%แลเนาะเขาก็มาใส่ตัวอย่างตัวอย่างละล้อยมิลลิลิตรเนาะโดยเทใสไซเลนเดอร์ขนาดล้อยมิลลิ <laughs> <c oughs> อุ้นอย่แล้วพอเง้เนาะเติมใส่ทุกตัวอย่างหนอยมนด,น,น,ยนดิบเนาะขยำคอนนเตมย่เอเนี่เนเหนี่มันน้ำยาเนาะ คืจะใส่ในการสกัดตัวอย่างใส่ในเคยูริซ่าเ้าะภาลงเติมสารแล้วเนาะเฮาก็จะทําการสั่นเนาะ โดยการใส่มือหรือใส่เครื่องก็ได้ให้มันใส่มือนาคนาที ถึงหุตาย้องดูเซอร์ชสาวเออสันแล้วเนาะเอากับปาไว้ให้มันตกตะกตอนประมาณหาสิบปรทีเนาะตังจากป้าไว้หานัดดีเนาะก็อนำมาตอง ยุง่งนะมากับปียอดนะอืมย <c oughs> ุ่งอ่ะเพียนี่จะเป็นตัวปียอดนะ S plate s this is the mixing plate where we will mix this is white this is not white <laughs> yeah, yeah, yeah. it's white yeah โอเคโอเคโอเคตัวนี้หันมีบรรจุมีสารนะมาละอันเขาเกี่ยมมีสารเอาซิเดสใส่แต่ตัวนี้ผสมแต่ตัวนี้เก็ดยู่แคนตัวนี้นะนะแคนตัวนี้มันจะเยอะแน่นอนมันจะเป็นหุสีใสเมาสังเกตการมันมีสารออกซิไดเกี่ยมอย่างเรามมีตัวนี้ Yeah. so yeah, yeah, it's yeah. it's it's economic <laughs> because the other one what you use yeah. you can't use it again it's only one time mm -hmm. กำลังเกี่ยมตัวอย่างแล้วหมดแล้วเนาะจะเติมโซลูชันใส่สองร้อยไมโครลิตรเนาะ กันเฮามีอันปอันแล้วมีแอนตัว้อง้างั้นแล้วมนเขาบาดเดียมันมันก็ได้บอกเราเออมันมันก็ได้บอกไวจุมเรใ่ดูเวลามีสิมีสิบอันก็่อวเาเติมถามุ นิซิตเนาะสองรมิครลิตรเนาะยหลังเติมโซลูชันพูนิซิตแล้วเนาะหลังนั้นก็ดูดสเตนดาร์ดใส่ในทุกถาดเนาะวันนี้ใส่ร้อยทั้งตัวอย่ทั้งใั้่ดูดสเตนดาร์ดใส่หนึ่งร้อยมิลลิมิลลลิตรเนาะ ตัวนี้มันศูนย p p b เนะาะตัวนี้มันศูนย์จุหา ppm เนาะไปล้างดูด0.25ุดหากาศตัวนี้มปนน1 ppm เนาะ มาตรฐานของตัวนี้นี่ยมันมี0.2 5าัวนี้แหละใส่2ที่มีหนึ่งมีหนี่ 2, 2>, 2. ml สองจุดห้า ml แล้วก็นหาเนาะ ppm เนาะ s มาตรฐานไปลองดูมาตรฐานแล้วเนาะก็ดูตัวอย่างใส่เนาะทุบโตเนาะ ไดูเต็มตัวอย่างใช่เนาะอ๋กโซ่ตัวนี้มือหัวมือเทียมคู่ไรไฟลังผสมสแตนดาร์ดตัวอย่างแล้วเนาะก็มาผสมกันให้เข้ากันเนาะโดยไม่โปกปีเป็ดแปดหัวเนาะประมาณสามมหาคือเนาะแย่ตูดขดูดลงเนาะผสมผสมกัน เขาก็เปลี่ยนหลอดเนาะหนึน่งลอยไมโครลิตรเนาะบวกอ่าดูดพยาขึ้นมานเนาะเแ็นดาตรด,ดยานใหญ่ไปใส่ถาดที่มีน้ำยาเนาะหนึน่งลอยไมโครลิตคโอเค ผสมกันแล้วแล้วเขาเป็นง่ายไปใส่แคนตัวนี้แล้วนั้นเราต้องฟ้าไว้อยู่มองมองมืดแล้ว่าจะดีเนาะฟ้าไว้เห็นป่ะเรามาฟ้าไว้อยู่ในมองมืดสีสันมืดเงาใช่ไหมจะดีเนาะกำลังครบสิบนาทีแล้วก็ย้ายมาเขาเครื่องพคดเด็จเครื่องล่าเนาะอ๋อ it's okay yes น้ำใส่ที่เบตอายัง งจากเตือไฟโอเคไฟโอเคทางระบบเนาะหนึ่งสองหนึ่งสองแอเคโอเไฟเนาะอันนี้ร้อยล็อกเพราะว่าของเขาเขาอันนั้นร้อยเนี่ยเขาดูดเขาดูดมาอันนี้เนาะร้อยเขาก็ต้องเซตอัพเป็นร้อยเนาะเออแล้วอันนี้หาเชือกเมนหาข้างอันนี้เกี่ยวกับแบบภาวะอะไรเมื่อวานนี่เริ่มจากจากอีหนึ่งมาอันนี้สองสองอันนี้สองทีมมีแต่สตาร์ท เดี๋ยวเครื่องก็จะล่างเนาะเกี่ยวมาเกี่ยมเสกหลังจากเป่าแล้วก็ต้องนำมาคออง The right one, it's not, i t สมันหายใจว่ามันแห้ง มันแห้งเน,ะน,นาะเาหนน็น้ำยาออกให้หมดล้างล้างแล้วเนาะเปล้าล้างแล้วเนาะก็ใส่พัฟเฟอร์ซับสเตตใส่หนึ่งลอยไมโครลิตรต้องตืมไปไวไนน้เนาะตืมไปไว้ไวได้ไวสุดหนึ่งลอยไมโครลิตรเนาะ หลังดูซับเตรียบร้อยเนาะก็ปลาไว้เกิดไปฏิกยาอีกหานาทีเนาะพอหลังครบหานาทีแล้วก็มาเติมโซลูชันสตอ็สตอปสต็อปโซลูชันนะ Yes ใส่ร้อยไมโครลิตรเติมใส่ทุกอันนี่เนะาะท้งตัวยางและหลอดสแตนดาร์ ตัวอย่างเลยแค่ลังใส่ stop solution แล้วเนาะก pues ็นำมาเข่าเครื่องวิเคราะห์เลยเนาะเข้ามาอ่านเครื่องต่างคาโอเคเนี่ยอันนี้คือการอันนี้คือการเป็นอันนี้ธาตุโอเคคือการ i s o t o p ใช่าอ่านผลเลยลเสือกำลังอ่านผลเนาะันี้คนแม่อออกละอ่านผลแล้วก็ป้อนข้อมูลเขาคอมพิวเตอร์เนาะเพื่ออ่านผล นั้นที่พวกคนเอ่อการเฮ็ดอันเกี่ยวกับเื่องเอลซ่าอนี้อันที่หนึ่งเขาต้องโคโลตตามคู่มือหรือว่าสเต็ปนี้เนาะอันที่สองลังกาเขาลากแล้วนเนาะเขาต้องมาเช็คใ,ในเนจ่ใจว่ามันแห้งแคบ่ออันที่นี่แระเรเนาะเขาต้องมานะและอันที่สามมา าการวิจัยครับต้องไว้เนาะไวอีสังคือกับเวลาสมมติว่าหานาทีก็ต้องหานาทีก็ตั้ง4นาทีก็บอได้6นาทีก็บอได้ที่สั่นหอดเวลาต้องขนาดเนาะนะแรากาอีสัง่งการอยา่างการใส่พนะิเป็ดเนาะเขาตื่นไปสักอันต้องไว้ต้องต้องแม่นอย่างต้องไว้เนาะเพราะว่ามันหมนายถนะึงการเ้าซ่าเนาะตื่นตะัวนี้เนาะมันชิวิตกายมันผานาทีเนาะแปลว่าเขาตื่นส่กันเพื่อมาจับเวลานะแต่สัตว์ต้องได้ตื่น ไว่ให้ไม่มีความสนาน